เอ้ยไอ้ไอ้เล่นตัวอะไรอะนะตัวอะไรอะนะโอ้โหแม่งเล่นเนี่ยอุลตร้าแมนหรือเปล่าล่ะอุลตร้าแมนหรือเปล่าล่ะโอเคเราต้องเลี้ยวเข้าศาลแล้วนะฮะรอบนี้มันมีสิ่งผิดปกตินะฮะมันอยู่สูงเลยอ่ะโอ้อุลตร้าแมนนะผู้ชมไม่น่ากลัวนะเป็นผีอุลตร้าแมนนะ เตรียมเลี้ยวซ้ายเลยโอเคอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเกมเป็นอย่างนี้นี่เองใช่ไหมอ๋อถ้าผิดเวลาจะรีใหม่ถ้าผิดเวลาพี่จะโดนรี ผิดเวลาคืออะไรอ่ะอันนี้เลี้ยวซ้ายเลยนะจะสิ่งผิดปกตินะอ๋อพี่เข้าใจแล้วถ้าผิดเวลามันจะรีใหม่ใช่ปะอ๋อโอเค get ละ get ละถ้าเราเลี้ยวผิดใช่ปะเวลามันจะเริ่มต้นใหม่แล้วก็ไม่ถึงเจ็ดโมงเช้าสักทีถูกต้องปะโอเคตีสองแล้วนะตีสองแล้วนะโอ้เป็นเกมที่ต้องแบบว่าสังเกตสังกาให้ดีนะฮะไม่งั้นนั่นแย่เลยนะเนี่ยเออต้องดูกระจกหลังด้วยปะเนี่ยกระจกหลังด้วยปะเนี่ยโอ้อะไรครับเนี่ยหันไปดูข้างหลังได้ปะไม่ได้นะฮะต้องดูกระจกมองหลังเท่านั้นนะ ไม่ค่อยไปนะอะไรมันผิดปกติวะถ้ามีแล้วบอกพี่ด้วยนะเออจะได้แบบจบเกมได้ไง จบเกมได้ไวๆไงเข้าปะอันนี้มีปะวะเดี๋ยวพี่ถอยดูก่อนถอยดูก่อนดูในรถด้วยนะคุณน็อตในรถด้วยเหรอในรถก็มีด้วยเหรอ เกินไปเปล่าอยู่ในรถเลยเหรอ เอางี้เดี๋ยวพี่ไปจอดตรงทางแยกก่อนนะแล้วก็จะถามทุกคนนะว่า <laughs> มันผิดปกติหรือเปล่า <laughs> มันโคตรขี้โกงเลยโคตรขี้โกงเลย